ครับผมกราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมอีกคือเก่านะผมก็ไอ้นาวิน
สวัสดี
Channel เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะวันนี้เบื้องผมใดผมพาไผมานะผมนี่เป็นแม่ผมนะผมนี่ผู้งามผู้งามแม่ผมนี่พี่น้องนี่ครับแม่ผมสวัสดีปีใหม่นะครับผม
สวัสดีค่ะ <chuckles>
ให้พ่อนท่านผู้ชมเนี่ยเพิ่นเข้ามาเบิ่งนั่นเพิ่นอยากเห็นเจ้าหลายนั่น
<chuckles> สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลูกชายออกคลิปนำ
ครับผม
ก็บ่เคยยังเขินอยู่ <chuckles>
เขินอยู่ครับผมแม่ผมโตเป็นนะผมหนาคือกันบ่ครับผมนี่ว่ามันอันแฝดเดียวกันเลยครับผมพี่น้องวันนี้ผมสิพาพี่พาน้องมาสัวกับปุ่นนะผมพอดีแม่ป้าเพิ่นตำให้นะผมนี่ตำกับปุ่นนะครับผมตำสัวตำมาโดนนะครับผม
อืม
มาหน้าพอดีมันก็เฮ้ยเพื่อนแล้วครับผมว่าสิมาจวดจะคำสองคำให้พี่น้องเบิ่งนะผมกับแม่นะผม
อืม
แม่ก็ FC ขอมาหลายว่าอยากเห็นแม่นะวินมาสั่นไอ้นาวินก็จัดให้นะผมไอ้นาวินบ่เคยคัดนะครับผมสวัสดีปีใหม่เด้อ
สวัสดีปีใหม่ค่ะมาเด้อมาเชิญแซ่บนำกันเด้อค่ะ
โอ้ยพี่น้องครับ
ลูกชายซื้อมา
พี่น้องครับผม
<chuckles> โอ้ยน้ำลายไหล
ว่าอยากพาครับผมเว้ามาแล้วไล่แตกก็เป็นแลนลงทวงพี่น้องครับ เมียผมนี่คืออยากตำบักหุ่งว่าซั่นว่าถ่ายคลิปกับลูกชายก็น่าเพิ่นว่านะครับผมเมียผมนี่ นี่ก็ผมก็ได้มากันนี่มานำเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็เป็นมะระนะผมใหญ่ๆใครที่อยากเห็นผมกินมะระกันนี้เด้อผมสิมาจัดให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิปาดก่อนเด้อครับผม
นี่ซื้อหน่วยใหญ่เถอะเหอะ
ครับผมบ่หลายยายห่างครับพี่น้อง แมงวันตอมเหือยเบิดแล้วครับผมตำสัวกับปุ่นเฮา โอ้ผุนน่ะแมงวันก็หลายหลายพี่น้องไปที่เบิ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์อ้ายนาวินน้ำเด้อครับผมเป็นแรงเชียร์แรงใจจากช่อง น้อยๆกำลังใจเล็กๆฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจอ้ายนาวินน้ำเด้อครับผมบ่หลายยายห่างครับผมมาครับผมคำแรกผมเสียแม่ผมเลยครับผม
เด้อค่ะ เชิญมาเชิญแซ่บนำกันเด้อค่ะลูกชาย
มาครับผม
เฮ็ดคลิปให้แม่ออกนำเป็นครั้งแรกแม่ก็ยังเขินอยู่
เบิ่งพี่น้องครับผมเบิ่งเด้อครับผมสิเอาให้แม่ผมสิป้อนแม่ผมนะครับผมเบิ่งผมสิเอาใส่ปากให้แม่ผมเด้อ กินให้มันเป็นตาแซ่บได้แม่ให้ FC เพิ่นอยากนำเด้
<chuckles>
คำแรกแห่งมัน
อู้
โอ้ย
น้ำลายไหล
เอาดีเด้อ
<chuckles> อืม
แซ่บบ่ โอ้สุดยอดหลายแม่ผมว่า
อร่อย
เบิ่งเด้อพี่น้องผมสิใส่ให้พี่น้องเบิ่งคำใหญ่ๆเด้อผมนี่ ขออนุญาตใส่ซ้อนเด้อคลิปนี้เพราะว่าไอ้นวินทายอยู่เทิงเถียงเด้อครับผมเพราะว่าบรรยากาศตอนทั้งลุม
โอ้ยแซ่บหลายพี่น้องเอ้ยเที่ยงๆ ท้องก็กำลังหิว
ครับผมลมแห้งครับผมทั้งลุมไอ้นวินได้ทายทั้งงานนะผมคำแหลกแหกมันนะครับผมพี่น้อง ผมขอใส่เด้อพ่อแม่ผมซิมแล้วบังหันนะ กินได้ไหม ให้พักลงให้มากพักอย่าง
มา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 พี่น้องมา
เนาะมาละ
กินข้าวเที่ยงแซ่บแซ่บ
แซ่บพี่น้อง
กินส้มเที่ยง อืม
ใส่มือ
บ่วงก็บ่ท่อมือ
ใส่มือเลยพี่น้อง แม่มักมือ กินเลย นี่ละ ผู้ใดอยากมาเป็นลูกไผ่ลาว ลาวบอกว่าอย่าเอาค่าดองแพงหลายเด้อ เอาเงิน 300 ไก่น้อยสามตัวก็พอเด้อผู้สาวหั่น แม่ดองหั่น เพิ่นบอกว่าอย่าแพงหลาย เพิ่นบ่มีเงินไปแต่งดอก นะพี่น้องครับ คำใหญ่เลยครับผม ใส่ลงไปพี่น้อง บ่มีดอกนี่ร่น คำใหญ่ อย่าเขินกล้องแม่ เฮ็ดหน้าแม่งามๆ นี่ติแม่ บัดหาลูกชายใหญ่จะมาพ้อเนี่ย ยิ้มเปื่อยๆ เลย ครับผม พี่น้องครับ มากินข้าวกินน้ำอ้ายนาวินเด้อ ตอนเที่ยงๆ โอ้ แซ่บหลาย ตำข้าวปุ้นพี่น้อง
แซ่บหลาย แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
โอ้ เผ็ดเนาะพี่น้องเนาะ น้องครับ ซดน้ำในจักบาด น้ำปลาต้มปลาแดกเพิ่น คักหลาย คักหลาย เผ็ดบ่แม่ แม่เพิ่นเผ็ดล่ะ เผ็ดหลายว่าซั่น แม่ว่า โอ้ย บักหำจักไปซื้อร้านไหน แต่มันใส่บักพริกเผ็ดเพิ่นว่า ใส่เข้าไปแม่ผัก มาเด้อ พาพี่พาน้องมากินนำอ้ายนาวินนะ ผมบ่เคยเห็นแม่ผมออกคลิปเทื่อ มื้อนี้ผมคุ้มเพิ่นมาออกคลิปให้เทื่อแรกเลยพี่น้องครับ
บ่วงก็บ่ท่อมือพี่น้องเอ้ย แซ่บ แซ่บ แซ่บ
แซ่บหลาย แซ่บหลาย คำคมอ้ายนาวินนะครับ สโลแกน เว้ามาแล้วน้ำลายแตกว่ามีแล่นลงท่งนะครับผมพี่น้อง ซดน้ำพี่น้องเบิ่งแน่หั่นแม่ ซดน้ำดังกวากเลยพี่น้องอยากนำเนี่ยเป็นหยัง ป๊าดโธ่ เบิ่งสีหน้าเพิ่น บ่เคยเห็นเพิ่นกินข้าวแซ่บปานจักเทื่อ มื้อเดียวได้ยินข่าวว่าได้ออกกล้องกับลูกชายหล่าว่าซั่น โอ้ย กินข้าวแซ่บหลายพี่น้อง เนี่ย คำโอเลยพี่น้องครับ
ว้าย เผ็ดเผ็ดเผ็ดพี่น้องเอ้ย
หลายๆ คลิปที่ผมบ่เห็นว่าแม่ผมออกก็บ่แม่นว่าบ่เอิ้นแม่กินนำเด้อครับ เพิ่นอาย เพิ่นบ่กล้าออก เอิ้นหลายเทื่ออยู่ เพิ่นก็ว่า อุ้ย บักหำบ่กล้าออก กูอายว่าซั่น กูบ่งาม กูเฒ่าแล้ว เพิ่นว่า เลยบ่ได้เอาเพิ่นออก มื้อนี้คุ้มมาจนได้พี่น้องครับ ทำไงเด้อครับผมพี่น้อง
โอ้ย บ่ท่อมือเนาะ บ่ท่อมือ
ใส่มือเลย มาละพี่น้อง ครับ
โอ้ย แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย เทิงแซ่บเทิงเผ็ด น้ำตาย้อยน้ำตายั่งแล้วล่ะ
พี่น้อง มะระใหญ่พี่น้อง คักหลาย ให้แม่คุยผักใส่ โอ้ คักหลายพี่น้อง
ไปหยังมาบักนาวิน
ปลาแห้งครับผมพี่น้อง เพิ่นตากเองแม่ผม
โอ้ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย มาเด้อ
พี่น้องครับ
น้ำคือบ่เขามันตุ้ย
อยากกินข้าวบ่
เอาตัวสู
ปีใหม่นี่ก็ขอให้เอฟซีอ้ายนาวิน บ่ว่าสิเป็นเอื้อยๆ อ้ายน้องพี่ทุกคน ก็ให้เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังก็ให้สมมุ่งมั่น สมมุ่งมั่นปรารถนาเด้อครับผม เงินทองไหลมาเทมา ถืกหวยรวยเบอร์เด้อครับผมพี่น้องครับ คิดสิ่งใดสมมุ่งมั่นปรารถนาเด้อครับผม ถืกหวยรวยเบอร์ ถืกรางวัลที่ 1 เด้อนี่ครับผม มอบให้เอฟซีอ้ายนาวินนะครับ
แซ่บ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  ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
แม่ผมละบอกแต่คำเก่า แซ่บแซ่บแซ่บ เทิงแซ่บเทิงเผ็ดเพิ่นว่า บอกคำใหม่แหน่ติ ครับ คำใหญ่ๆ ผมไปสั่งเพิ่นว่า ป้าครับ ผมเอาแบบบ้านๆ เด้อครับ ผมบ่แบบ เอาแบบตำแบบอีสาน อีสาน เพิ่นก็ตำให้แบบบ้านเฮา
กดไลค์กดแชร์ให้ลูกชายแหน่เด้อ
น่ะ
พี่น้องเอ้ย
เห็นบ่ แม่เพิ่นว่าจั่งใดก็ครับผม แม่เพิ่นบอกว่ากดไลค์กดแชร์ให้ลูกชายหลานแหน่เด้อ เพิ่นว่าบางหันนะ โอ้ย ดีใจหลายหลาย อย่าลืมกดให้อ้ายนาวิน Channel เด้อ เป็นแรงใจแรงใจจากช่องกำลังใจเล็กๆ นะครับผม ผมกินมากิน เดี๋ยวมันอิ่ม พี่น้องเพิ่นอยากน้ำลายเฮ้ยเบิดแล้วเบิ่งติเพิ่น พี่น้องเพิ่นอยากนำ
เอ้า สวด สวดพี่น้องสวด แซ่บหลาย แซ่บหลาย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด บ่ได้เคยกินเผ็ดจักเทื่อ
แม่ผมเพิ่นบ่มักกินเผ็ดครับผม มื้อนี้กำหุงก็เผ็ดแหน่จักหน่อยนะครับ
จังซี่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย
เป็นหยัง
เผ็ด น้ำตาย้อย ขี้มูกย่อง
โอ้
โอ้ย
แม่ว่าเผ็ดหลายว่าซั่น โอ้
แห้งกระตุ้ยแซ่บคือกันพี่น้องเอ้ย โอ้ย ของง่าย
ครับผมพี่น้องครับ คำสุดท้ายแล้วผมพี่น้องบ่ไหลแล้วเผ็ดแห้งว่าซั่นแม่บอกว่าเผ็ดจนน้ำตาไหลแล้วครับผม ไผที่เบิ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วพี่น้องเด้อบอก
กดไลค์กดแชร์ให้ลูกชายแหน่เด้อ
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ขอให้ผมผู้นี้ให้ดังๆปังๆให้มีคนฮู้จักมีมากหลายมีแต่คนฮักคนแพง ไปไสมาไสกะมีแต่คนฮู้จักนะผมขอบคุณครับคำสุดท้ายนะผม แม่เอาแม่คำสุดท้าย ซดน้ำให้ท่านผู้ชมเบิ่งใน FC นาวินเบิ่งแน่ ปัญหาบางเทื่อ FC ผมสิบ่มีได้สิมีแต่ FC แม่ผมได้บัดนี้ ปัญหาโอ้แม่ แม่ว่าสิว่าแม่กินข้าวเป็นตาแซ่บแท้ว่าสิติดตามแม่ว่าสิเซาติดตามนาวินซะแล้วเนาะ อยากเห็นแต่แม่ไวๆเลยเนาะ ครับ ครับผม